กรดอะมิโนคืออะไรครับกับผมน้องออยช่องของคนรักสุขภาพนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปความรู้ฝากกดติดตามคอมเมนต์กดแชร์น้องออยด้วยนะครับ เคยได้ยินใช่ไหมครับว่ากรดอะมิโนจำเป็นแล้วก็กรดอะมิโนไม่จำเป็นอ่าวันนี้จะพาทุกคนมาเจาะลึกลงอีกนะครับ ว่าเอ๊ะมันคืออะไรมาจากไหนนะครับเนาะ อ่านะครับมารู้กันนะครับกรดอะมิโนนะครับคือนะครับอะไรคำตอบนะครับก็คือกรดอะมิโนนะครับคือหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนอ่าซึ่งโปรตีนนะครับก็เป็นหนึ่งในสารอาหารหลักห้าหมู่ที่เราคุ้นเคยเลยนะครับเนาะเราเนี่ยเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วนะครับร่างกายนะครับก็จะย่อยให้โปรตีนเนี่ย มีสายที่สั้นลงเรื่อยๆอ่าย่อยมาในระดับหนึ่งก็จะเรียกว่านะครับเปปไทด์นะครับแล้วก็ย่อยต่อนะครับให้เล็กลงเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่ากรดอะมิโน ซึ่งนะครับสารอาหารนะครับที่จำเป็นต่อร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่นะครับแต่ว่านะครับโปรตีนเนี่ยนะครับ ต้องจัดว่านะครับ มีความสำคัญต่อร่างกายเนี่ยมากที่สุดนะแต่ละชนิดนะครับแต่ละสารอาหารก็แตกต่างกันไปมีหน้าที่แตกต่างกันไปเนาะนะครับโปรตีนจัดเป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุดนะครับโดยโปรตีนจัดเป็นสารอาหารที่สร้างพลังงานได้นะครับเนาะโดยโปรตีนนะครับหนึ่งกรัมนะครับให้พลังงานอยู่ที่สี่กิโลแคลอรี่อ่าแต่ถ้าร่างกายเก็บสงวนนะครับหน่วยย่อยของโปรตีนนะครับก็คือกรดนะครับอะมิโนเอาไว้สำหรับสร้างภูมิต้านทานอ่าซึ่งสำคัญอย่างยิ่งในการอยู่รอดของนะครับสิ่งมีชีวิตในกรณีที่ร่างกายของเรานะครับเจ็บป่วย โดยสารอาหารนะครับคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับร่างกายจะสามารถเก็บสะสมไว้ได้อ่าไขมันในร่างกายครับก็เก็บในรูปนะครับไตรกลีเซอไรด์ เนาะแล้วก็เก็บไว้นะครับในเซลล์ไขมันโดยอยู่ในใต้ชั้นผิวหนังของเราซึ่งนะครับกระจายตัวอยู่ทั่วร่างกายนะครับแล้วก็เก็บคาร์โบไฮเดรตในรูปของไตรโครเจนนะครับแล้วก็เก็บไว้ตามกล้ามเนื้อแล้วก็ตับนะครับแต่ถ้าว่าในร่างกายของเรานะครับไม่มีระบบการสะสมของโปรตีนนะครับทำให้เรารับประทานโปรตีนในปริมาณที่ มากนะครับแล้วก็ถูกนะครับ ขับของเสียในรูปของกรดอะมิโนนั่นเองนะดังนั้นแล้วร่างกายของเราจึงนะครับได้รับโปรตีนทุกๆวันนะครับเพื่อนำกรดอะมิโนนะครับที่ได้จากการย่อยนะครับของโปรตีนไปใช้เพื่อสร้างโปรตีนชนิดต่างๆในร่างกายของเรานะครับเพื่อ การดำรงชีวิตอยู่ของเรานั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับโปรตีนสำคัญหรือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมากไหมครับเนาะอ่าก็เราต้องทานโปรตีนให้ถึงนะครับเราถึงจะสุขภาพดีผมไม่ร่วงนะครับผมดกผมดำผมเงาผมงามนะครับต่างๆนานาก็มาจากโปรตีนทั้งหมดเลยเนาะ